หนังสือถือเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาของมวลมนุษยชาติ เราได้รับประโยชน์นานาประการจากการอ่านหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวขององค์ความรู้ ข้อมูลข่าวสาร และภูมิปัญญาต่างๆ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งครับ ที่หนังสือในรูปแบบที่คนตาบอดจะสามารถอ่านได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นหนังสืออักษรเบรลหรือหนังสือเสียง ปัจจุบันมีอยู่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนตาบอดซึ่งเป็นกลุ่มผู้ด้อยโอกาสอยู่แล้วเนี่ยยิ่งด้อยโอกาสเข้าไปใหญ่ จำนวนคนตาบอดที่ได้รับการศึกษาไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีงานทำไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งการที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากหนังสือได้ สถานการณ์ต่างๆก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ผมอยากเชิญชวนให้ท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมกันสนับสนุนพระป่ามหากุศลในครั้งนี้นะครับ อยากเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันกับทางมูลนิธิคนตาบอดไทย เราจะนำความห่วงหาอาทรของท่าน ความปรารถนาดีของท่านไปสร้างเป็นโอกาสเพื่อสนับสนุนการพัฒนาตนเองให้กับพี่น้องคนตาบอดทั่วประเทศ มาช่วยกันเปลี่ยนภาระพึ่งพิงของสังคม ให้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าพึ่งพาตนเองได้และพร้อมในการร่วมพัฒนาประเทศต่อไปครับ